ห้ามพลาดดีลสุดพิเศษจาก MG Chaiyaphum โปรโมชั่น สิบจุดสิบ รถยนต์ MG ยกขบวนลดและทุบราคาลงอย่างสนั่น รีบคว้าไว้เลยก่อนหมดโปร จ่ายจบจองเพียง หนึ่งพัน บาททุกรุ่น จะมีรุ่นไหนบ้างไปชมกันเลย รุ่นแรกก็คือ เอ็ม จี ห้า Beyond คันนี้ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ดาวเพียง หนึ่งพัน บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น รุ่นต่อมาสวยไม่แพ้กัน เอ็ม จี ห้า เอ็กซ์ โฟร์ มาในราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ออกรถวันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพัน บาท ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น แล้วพบกับรุ่นต่อไปได้เลย เอ็ม จี แซด เอส Smart Up มาใน สอง รุ่น รุ่น X และรุ่น D ราคาเริ่มต้น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถวันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพัน บาท ทั้ง สอง รุ่นเลย ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น สนใจทักเลย เน้นความประหยัดก็ยกให้คันนี้เลย เอ็ม จี สาม Hybrid พัดไมมาในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รับรถจ่ายเพียง หนึ่งพัน บาท ดาวเริ่มต้นวันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น รถไฟฟ้าของเราก็มีนะ เอ็ม จี สี่ Electric รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาในราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท รับรถจ่ายเพียง หนึ่งพัน บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ปลั๊กอินไฮบริดเราก็มีนะ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี คันนี้เลย จากราคาปกติ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ลดเหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ราคาดีขนาดนี้รับรถจ่ายเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีได้เลย กระบะ เอ็ม จี Extender กระบะพันยักษ์แคปยกสูงคันนี้เป็นตัวท็อปมาในราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขาย ตัวนี้ลดเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ลดแบบจุกๆเลยทุกคน และรุ่นต่อมาเป็นกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้รุ่นท็อป ราคาปกติอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาววันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพัน บาท ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทนะคะทุกคน หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือนกันเลย ขอแอบกระซิบนิดนึงนะคะ โปรนี้มีวันเดียวเท่านั้น โปร สิบจุดสิบ แล้วโทรมาที่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เพื่อจองโปรโมชั่นไว้ได้เลย